สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สมาชิกช่องหวยลาวทุกทุกท่านกันเลยสำหรับในวันนี้นะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับเนาะเออนะครับ อุตส่าห์มาตั้งแต่ลาวลาวลาวสตาร์มาแล้วนะครับเนาะลาวสตาร์เนี่ยหลังจากนั้นก็ไม่มาเลยนะครับลาวสตาร์นะครับเข้าไปตรงๆเลยนะครับสองเจ็ดนะครับสองเจ็ดตรงๆเลยนะครับ ก็มาทั้งเด่นหนึ่งเด่นสองเนาะที่ผมให้ไปนะครับเสียดายหลักร้อยเป็นเป็นหนึ่ง เออนะครับหลักร้อยทำไมไม่เป็นตัวอื่นนะครับอ่ะนะครับก็ยังดีนะครับลาวสตาร์นี่ผลหนึ่ง สอง เจ็ดนะครับห้าหกอ่ะก็มาสองเจ็ดตรงๆส่วนในชุดรวมเมื่อวานนี้ผมให้ไปเด่นเก้าเด่นศูนย์เนาะ ไม่มีสักตัวเลยนะครับ เออออกอะไรก็ไม่รู้นะครับเจ็ดเจ็ดห้าห้าตลกหรือไงเนี่ยนะครับ ออกห้าห้านะครับนะนะครับฮานอยไม่ไม่หาด้วยนะครับเนาะวันนี้นะครับอ่ะนะครับสำหรับผลฮานอยพิเศษนะครับออกแปด แปด สอง สอง หนึ่ง ธรรมดานะครับออกแปด ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด วี ไอ พี นะครับออกสี่ สี่ เจ็ด สอง สอง สาม อ่ะนะครับสำหรับในชุดรวมซึ่งมันหลุดมาสองวันแล้วไม่เอาไม่ใช้สูตรเดิมแล้วเอาใช้สูตรใหม่นะครับสำหรับในชุดรวมสูตรนี้ซึ่งตัวเด่นมาแน่นอนนะครับภายในสามน้อยนี้ไม่รู้ว่าจะไปออกตัวไหนนะครับมาดูกันว่าจะเป็นที่ผมพูดไหมมารอดูกันนะครับสำหรับในวันที่ยี่สิบหก สำหรับในชุดรวมเป็นสูตรใหม่นะครับเป็นสูตรใหม่พลาดมาสองงวดแล้วเนาะไม่เข้ามาสองงวดแล้วนะครับสำหรับในชุดรวม ใช่ไหม อ่าประมาณสองงวด ที่ไม่เข้ามาในชุดรวม นะครับ มามาดูกันนะครับในวันนี้นะครับว่าจะอ่าตั้งแต่ลงคลิปมายังไม่เข้าเลยเนี่ยสองงวด ตั้งแต่หยุดไปนะครับเนาะตั้งแต่หยุดไปก็เลยสงสัยสะดุดมั้งเนี่ยหยุดไปนะครับ ฮานอยในชุดรวมนี่หยุดไปก็สะดุดเลยนะครับเนาะเออนะครับ อ่ะนะครับก็ว่ากันใหม่สูตรใหม่นะครับ สูตรใหม่ของชุดรวมซึ่งวันนี้แนวทางลาวสตาร์ลาวสตาร์นะครับออกรอบ สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีวันนี้ก็จะเป็นในเด่นแปดนะครับแล้วก็เด่นเก้า เน้นรูดฟันตัวเดียว ไปในที่ในเด่นแปดนะครับ จับคู่แปดคู่ตัวเด่นจับไปเลยครับวันนี้เน้นนะครับแปด แปด แปด ห้า แปดสาม แปดสี่ เก้าแปด เก้าห้า เก้าสาม แล้วก็เก้าสองนะครับแปดคู่ที่ให้เน้นไปสำหรับในตัวกันก็จะเป็นแปดสอง แล้วก็เก้าสองนะครับ สามตัวในวันนี้มีสี่ชุดนะครับ ก็คือศูนย์แปดแปด ศูนย์แปดสาม ศูนย์เก้าแปด ศูนย์เก้าสามนะครับหรือถ้าผมจับให้สองตัวไม่ถูกใจอ่าสามตัวไม่ถูกใจก็นำหลักร้อยศูนย์นะครับไปจับกับสองตัวที่ผมให้ไปเลยก็ได้นะครับอาจจะโชคดีถูกสามตัวนะครับถ้าถูกใจยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันกดไลค์ก่อนกดไลค์กดกดนะครับกดอ่านะครับ <laughs> อ่านะครับต่อไปก็จะเป็นฮานอยในชุดรวมนะครับซึ่งเมื่อวานนี้พลาดไปพลาดไปพลาดไปสองงวดติดแล้วตั้งแต่ลงมาวันนี้เอาใหม่ขอแก้ตัวนะครับวันนี้เป็นสูตรใหม่นะครับก็จะเป็นในเด่นสี่ แล้วก็เด่นห้า เด่นสี่เด่นห้า นะครับ เน้นรูดฟันวิ่งตัวเดียวเมื่อวานนี้นะครับเขามาห้า ห้านะครับวันนี้นะครับชุดรวมก็จะไปห้า ห้านะครับเออนะครับลงมาหัวเราะทีหลังดังกว่านะครับวันนี้เด่นห้ารูดห้าฟันห้าวิ่งห้าตัวเดียวเลยทั้งสามนอนเลยนะครับขอให้โชคดีนะครับ จับคู่แปดคู่ตัวเด่นก็จะเป็นสี่ เก้า สี่ ห้า สี่ สาม สี่ หก ห้า เก้า ห้า หก ห้า สาม แล้วก็ห้า สองนะครับแปดคู่ตัวเด่น ส่วนตัวกันตัวกันก็จะเป็นสี่ สอง แล้วก็ห้า เจ็ด สามตัวนะครับ ก็จะมีสาม สี่ เก้า สาม ห้า เก้า สาม ห้า สอง แล้วก็เก้า สี่ ห้านะครับเก้า สี่ ห้าเนาะเออนะครับจบไปแล้วในชุดรวมแล้วก็ลาวนะครับสตาร์สำหรับวันศุกร์นะครับวันศุกร์ที่ยี่สิบ หกนะครับเป็นวันนะครับวันยัง วันมาฆบูชาเออนะครับเป็นวันพระนะครับก็สำหรับใครที่อาจจะเออนะครับไม่เคยโชคดีไม่เคยถูกหวยเหมือนกับคนอื่นเลยนะครับลองดูครับลอง วันพระเนี่ยวันพระลองทำบุญนะครับเนื้อผมแต่ก่อนผมก็ไม่ได้อย่างนี้หรอกนะครับแต่ก่อนนี่วันพระนี่ผมก็กินเหล้าคือเขาครับนะแต่หลังๆนี้นะครับไม่หลังเลยนะครับหลายตั้งแต่ ช่วงเข้าพรรษามานะครับหลังจากนู้นนะครับ ปีที่แล้วไม่เคยเข้าพรรษาเลยนะครับตั้งแต่เกิดมานะครับก็เลยลองเข้าดูก็ดีนะครับลองมาดูปีนี้นะครับน่าจะเข้าอีกเหมือนเดิมนะครับเข้าพรรษานะครับแล้วก็วันพระเนี่ยนะครับผมก็จะพยายามนะครับถือศีลให้ได้เยอะที่สุดนะครับถึงจะไม่พูดกับใครได้ก็ไม่อยากจะพูดเลยนะครับวันพระนี่นะครับก็ลองดูนะครับลองดูนะครับท่านไหนที่ยังไม่เคยโชคดียังไม่เคยถูกหวยนะครับลองดูนะครับลองหมั่นทำบุญเสริมดวงนะครับดูนะครับเรื่องแบบนี้นะครับบางท่านนะครับถูกหวยนะครับโชคดีนะครับบางทีนะครับอาจจะไม่เกี่ยวกับผมนะครับผมก็ให้เป็นเพียงแนวทางนะครับที่เหลือนะครับก็เป็นเรื่องของดวงของสมาชิกนะครับเรื่องแบบนี้นะครับเป็น ต้องเกี่ยวกับดวงเท่านั้นนะครับเนาะเออบางคนนี่ซื้อนะซื้อตัวเดียวนะครับซื้อสลากตัวเดียวเนี่ยถูกนะครับบางท่านเนี่ยไปซื้อหลายๆใบนะครับไปซื้อหลายๆตัวไม่ถูกนะครับเออคิดดูนะครับเนาะดวงคนเรามันไม่เหมือนกันนะครับแข่งอะไรแข่งได้นะครับแข่งรถแข่งเรือแข่งได้นะครับแข่งบุญแข่งวาสนานะครับแข่งกันไม่ได้นะครับเรื่องอย่างนี้ ดวงคุณเป็นผู้กำหนด อ่านะครับก็สะสมบุญสะสมดวงนะครับตายไปก็เอาอะไรไปไม่ได้แล้วครับเอาแต่บุญกับบาปนะครับเท่านั้นนะครับผมยังดีนะครับดีหรือเปล่านะครับที่ยังคิดได้นะครับตอนตอนอายุสามสิบนะครับสามสิบเอ็ดแล้วปีนี้สามสิบสองแล้วเออนะครับ ก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับยังไงก็ขอให้สมาชิกทุกคนทุกท่านนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับช่วงนี้ก็เริ่มเจ็บๆคอแล้วแหละนะครับเนาะไม่พูดเยอะนะครับเจ็บคออ่ะยังไงก็ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีหากในคลิปนี้มีวาจาใดเอ่ยไปไม่เหมาะไม่ควรผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับย้ำวันนี้เป็นสูตรใหม่สำหรับฮานอยในชุดรวม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ